ลองนึกภาพบ้านน้องหมาดัชชุนที่น่ากอด แต่กินได้สิคะ นึกไม่ออกใช่ไหม ตามตุนมาดูค่ะ
ที่นี่คือบ้านน้องหมาดัชชุนสุดคิ้ว จากนิทรรศการ Welcome to my Cozy Huus ที่ Huus Plate Cafe Homey สุดอบอุ่นแถวบางจากค่ะ เดินเข้ามาเหมือนตุนได้ก้าวเข้าสู่โลกของน้องหมาดัชชุนจริง ๆ เพราะทั้งร้านถูกเปลี่ยนเป็นบ้านน้อยๆ สุด cozy มีทั้งห้องนั่งเล่น ห้องครัว และห้องนอนที่ตกแต่งครบทุกมุม เหมือนเราได้ไปเที่ยวบ้านน้องหมาตัวจริงเลยค่ะ ที่ตุนชอบที่สุดคือมุมนี้ค่ะ ที่ทำให้รู้สึกเหมือนนั่งอยู่บ้านเพื่อนหมา แล้วก็มีพร็อพถ่ายรูปเยอะมาก บอกเลยว่าใครชอบถ่ายรูปคือกดชัตเตอร์กันรัวๆแน่นอน ใครที่crazy น้องดัชชุนคือห้ามพลาดจริง ๆ ค่ะ เพราะแค่เห็นหน้าน้องๆ ตุนก็โดนน้องดัชชุนตกทันที งานนี้ไม่ได้แค่create ร้านเข้ากับธีมอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมี Pop-Up Store ของศิลปิน ssktmmee ที่ออกแบบคาแรคเตอร์น้องหมาดัชชุนสุดน่ารักด้วย มีทั้งแก้ว mug พวงกุญแจ โปสการ์ดลายพิเศษที่มีเฉพาะงานนี้เท่านั้น เห็นแล้วอยากเหมามาหมดเลยค่ะ แล้วที่ห้ามพลาดเลยก็คือเมนูสุดพิเศษที่ทำขึ้นเฉพาะปีนี้ อย่าง Dog Hot Dog บวกกับ Curly Fries ขนมปังโฮมเมดสอดไส้ไส้กรอกหมู ราดด้วยซอสฮอทดอกรสคลาสสิก กินคู่กับเฟรนช์ฟรายเกลียวกับกรอบคือที่สุด ยังมีคาราเมลพุดดิ้งบวกคุกกี้ที่น่ารักจนไม่กล้ากิน Dachshund Chocolate Cake เค้กช็อกโกแลตรูปน้องหมาดัชชุน แล้วก็ตัวโปรดของตุนเลย Ice Chocolate Mint and Cream ที่สดชื่นมาก ๆ ที่สำคัญนะคะ ใครมาวันพิเศษจะมีเวิร์กช็อปทำสติกเกอร์น้องหมา แล้วก็มีโอกาสได้เจอศิลปิน ssktmmee ด้วย ใครเป็น FC ssktmmee ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ สรุปนะคะ ที่นี่ไม่ใช่แค่คาเฟ่แต่คือบ้านที่อบอุ่นไปด้วยศิลปะ ความน่ารัก และความอร่อยที่รวมอยู่ในที่เดียว ถ้าใครยังไม่มา บอกเลยว่าคุณยังไม่ได้กอดความคิ้วของปีนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันที่ HuusPlate x ssktmmee WelcomeToMyCozyHuus วันนี้ถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ
อย่าลืมมากอดความน่ารักให้แน่น ๆ ก่อนอีเวนต์นี้จะหายไป เพราะความ cozy แบบนี้มีครั้งเดียวจริง ๆ